สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการสร้างเงาให้ตัวอักษรนะคะ อันดับแรกสร้างชิ้นงานก่อนค่ะ เมื่อได้ชิ้นงานแล้วเราก็พิมพ์ข้อความนะคะ อย่างที่เคยสอนไว้นะคะ ค่ะ เมื่อได้ข้อความแล้ว กดเครื่องหมายถูก แล้วก็คลิกที่ Layer นะคะ แล้วก็ทำการ Copy Layer ก่อนนะคะ คลิกลาก Layer ตรงนี้มาใส่ตรง Copy Layer ค่ะ เราจะเห็นว่ามันจะเป็น Copy Layer กันนะคะ แล้วก็ทำการกลับมุมนะคะ คลิก Edit Transform นะคะ Flip Vertical นะคะ Flip Vertical ใช้เครื่องมือ Move Tool นะคะ แล้วก็ลากให้พอเหมาะค่ะ แล้วเราก็กดมาที่ Layer อีกทีหนึ่งนะคะ กด Add Layer Mask ค่ะ เราใช้เครื่องมือ Gradient Tool นะคะ เพื่อจะจัดการกับเงานะคะ ลากตามความต้องการนะคะ ค่ะ นี่ก็คือการสอนเกี่ยวกับการสร้างเงาตัวอักษรค่ะ